เอาละครับผมสกับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้มันอยู่ในเกม Zone4 กันอีกแล้วนะจ๊ะตอนนี้ผมจะมาทำการรีวิวเซตพงไพที่ผมซื้อมาใหม่ ตอนแรกเนี่ยในคลิปก่อนที่ผมทำเซตพงไพแล้วก็ของเอาไว้ลงดันลงซับลงอะไรไปใช่ไหมผมซื้อมา 2,700 ตอนนั้นอะประมาณเดือนกว่าๆ2เดือน 2 เดือนกว่าๆแหละผมซื้อมาประมาณ 2,700 แล้วตอนเนี้ยผมก็ได้เซตใหม่มา ซึ่งราคาเท่ากัน 2,700 แต่ว่าค่า status ดีกว่ากันมากเลย ไม่ใช่มากธรรมดามากๆด้วย เป็น status บวก 10 แต่ว่าได้ราคา 2,700 นะ ซึ่งมันไม่ได้บวก 10 ทุกอันหรอกมันบวก 10 แค่ 1 2 3 4 อัน แต่ว่า status อันอื่นที่เป็นบวก 7 บวก 7 เนี่ยบวก 7 เห็นไหมบวก7บวก8บวก9เนี่ยมัน status อของบวก10เลยเว้ยคือมันเป็นอแต่งที่เท่าอบวก10เนี่ยคุณดูอันเนี้ยบวก7ใช่ไหมบวก7ถ้าปกติแล้วเนี่ยมันต้องอ32เซตเดิมที่เราได้มามันอ32แต่เซตนี้เนี่ยอ66ถ้ามันขึ้นไปบวก10อ่ะมันน่าจะอแบบ80 90อะไรอย่างงี้เนาะนี่อันนี้ก็เหมือนกันแล้วไอ้พวกบวก10เนี่ยมันจะอ90เลยถ้าบวก10อปกติมันจะอยู่ที่72 72 73ประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมแต่68ประมาณเนี้ยถ้าอันนี้อปกติเนี่ยอันนี้อแต่งเนี่ยเห็นปะมันก็เลย status โดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะเท่ากันกับเซตบวก10เลยซึ่งผมไปส่องดูมาคนที่เขาขายเซตพงไพบวก10ล้วนๆน่ะบวก10ล้วนเลยอะ status มันก็จะได้ประมาณนี้เลยเท่านี้เลยซึ่งผมคิดว่านะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมเองผมคิดว่าเซตเนี้ยถึงมันจะไม่ใช่เซตบวก10โดยแท้จริงก็ตามแต่ว่า status ที่ได้มามันเท่ากันกับบวก10เลยผมคิดว่าคุ้มในราคา 2,700 ถ้ามันเป็นบวก10ทั้งเซตเลยอะมันจะขายประมาณ 4,000 3,500 ถึง 4,500 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมได้มาในราคา 2,700 ถึงมันจะไม่ใช่บวก10ก็ตามแต่ status มันพอกันกับบวก10ผมก็เลยคิดว่าค่อนข้างคุ้มวันนี้ก็ <coughs> ที่ผมทำเซตนี้ มาทำขึ้นมาใหม่เพราะผมจะอยากจะลงดันแดงแล้วก็อยากจะไปทำ ลง เขาเรียกอะไรลงเกรฟจากคลิปที่แล้วที่ผมลงเกรฟไป เท่าไหร่วะ50 รอบอะที่จ้างเขา85 บาทแล้วผมคำนวณรายได้โอ้ผมดูรายได้ ผมลองคำนวณดูแล้วคิดด้วยตัวเองอะว่าแบบ มันคุ้มมากเลยอะลงเกรฟคุ้มมากแล้วถ้าลงดันแดงน่ะจะคุ้มขนาดไหนแล้วผมก็ไปดูคลิปที่คนอื่นเขาลงดันแดงกันอะคิดว่ามันคุ้มมากแต่วันนี้เราจะเอาแค่ลงเกรฟก่อน ซึ่งของเรามีแค่เซตของ DE เรายังไม่ทำเดี๋ยวเราเอาไว้ทำตอน สิ้นเดือนแล้วกัน ตอนนี้เราก็ทำของที่เอาไว้ลงเกรฟได้ไปก่อนนะ โอเคละเดี๋ยว ผมมาคำนวณเซตนี้กันว่า status ที่เราได้มาเนี่ยมันเอาไปลงเกรฟแล้วได้ประมาณไหนฮะเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยเราก็มาที่หน้า คำนวณเขาเรียกอะไรคำนวณ damage นะคำนวณ damage เว็บคำนวณ damage นะ ก็เดี๋ยวเรามาดู damage กัน damage special ของเราอยู่ที่1677ครับผม1677นะ เรามีฉายาปุ๊บ แล้ว E เราบวก8ปุ๊บ critical damage เราอยู่ที่ 66.4 นะ เนี่ยเราจะตีโจ๊กเกอร์ตายภายใน1ดอกแต่เราลงแค่ตัวเดียวนะถ้าเราลง4ตัวล่ะ มันไม่ตายเราลง4ตัวมันไม่ตายแล้วถ้าเราใส่ e บวก9เข้าไปอ่ะ ก็ยังไม่ตายอยู่ดีครับแต่ถ้า ลงคนเดียวอ่ะตาย กับ e บวก9อ่ะเหลือๆอ่ะ ผมจะลองมาลงเกฟดู แล้วก็ตอนแรกผมว่าจะ ที่ขายเซตเดิมไปอ่ะแล้วจะ ซื้อเซตใหม่อ่ะผมคิดว่าผมอยากจะได้เป็นเซตลิงแต่เซตลิงมันค่อนข้างที่จะแพงแล้วก็ มันที่เขาขายกันอ่ะพวกถ้าเป็น ลิง บวก10เลยอ่ะ มันแพงมากมันแพงต่างกันกับ บวก7ขึ้นไปหลายเท่าเลย ไม่ใช่หลายเท่า หลายบาทหลายบาท แต่ถ้าเป็นพงไพ่อ่ะมันก็ยังถูกอยู่ดีฮะอย่างเซตที่ผมได้มาอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเช่าของมาใส่แล้วไปลงเกรฟกันฮะอ่ะเนี่ยเซตที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องใส่ของเขาเรียกอะไรของ DE แบบจัดเต็มก็ได้นะเราใส่นิดหน่อยก็พอเพราะว่าจุดประสงค์ในการลงดันที่ไม่ใช่ดันแดงเนี่ยจุดประสงค์มันคือบอส E ทีเดียวตายนั่นคือจบแล้วนั่นคือ mission complete แล้วเราไม่จำเป็นต้องทำของขึ้นไปสูงๆแต่ถ้าลงดันแดงเนี่ยเราต้องทำของค่อนข้างที่จะยิ่ง damage เยอะยิ่งดีอ่ะผมจะซื้อของเช่ามาอย่างละอันแล้วกันแล้วลองไปลงดูมีมือมีแหวนมีปีกมือแหวนปีกแล้วก็ประดับมือแหวนปีกประดับโอเคมีมือแหวนปีกประดับแล้วมันมีอะไรให้เช่าอีกไหมเนี่ยมือแหวนปีกประดับมือแหวน ปีกประดับเอ๊ะแล้วเราจะเช่าอะไรได้อีกวะเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนซานต้ามีของเช่าไหมที่แบบเป็นส่วนอื่นซานต้ามีมือมีหน้าครับมีหน้าเช่าเหรออูดอ๋อไม่ใช่หน้าเช่าหน้าถาวรนี่หว่าไม่มีว่ะมีแต่มือเช่าอ่ะซานต้า งั้นไม่เอา เดี๋ยวลองโลมาดูนะ โลมามีอะไรเนี่ย อันนี้ส่วนไหนเนี่ย หลังเหรอติดหลัง อันนี้คือส่วนไหนวะ ไม่รู้ส่วนไหนลองซื้อมาสักอันหนึ่งดูแล้วกัน ส่วนอันนี้น่าจะเป็นติดหลังติดหลังเรามีแล้วโอเค ไหนขอดูสิ อ๋อประดับอุ้ย status เยอะนะแต่ไม่ใส่เราใส่ไซเบอร์ นี่ใส่แค่ไซเบอร์ status ก็แบบดูดิโอ้โคตรโหดดูดิเท่าเซต 4,000 บาทที่ผมทำตอนนั้นเลยนะ คือ status ประมาณนี้เลยเท่ากันเลยดูแล้วใส่ครบมัน all attack 100ด้วยโอเคเราไปลงเกรฟกันหาบัตรก่อนหาบัตรนี่บัตรเกรฟ4ลง ซื้อมา5ใบเลยไม่รู้จะลงกี่รอบนะแล้วก็เช่า skill บวก9มาเฮ้ยเราเช่า skill บวก9มาดีกว่า e บวก9อ่ะ e บวก9มับนี่เราก็จะมี skill แบบบวก10แล้วเราจะมี e บวก10แล้วเราจะลองไปลงเกรฟเดี๋ยวผมจะลงแค่ตัวเดียวนะผมแค่อยากลองลงดูเพราะว่าที่มันแบบมันยิงรัวๆมันจะสามารถ ลงได้ไหมเพราะว่าผมตอนที่ผมทำเซตก่อนอ่ะผมเคยลองลงแล้วแต่ว่ามัน ผมไม่ได้ลงแบบจริงจังไงคราวนี้ผมอยากลองลงแบบจริงจังเดี๋ยวเราไปดูกัน เกรฟ4นะ เราจะยิงแบบรัวๆเลยนะฮะ ไป จะลองยิงรัวๆดูว่า มันจะสามารถจบบอสคนเดียวได้หรือเปล่าแบบชิวๆอ่ะ เพราะว่าผมเห็นคลิปนึงอ่ะเขาลงอ่ะเขายิงไปอย่างเงี้ย ยิงไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ตายอ่ะ มันไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเห็นไหม หมดแล้ว หมดแล้วโอ้โหเร็วมาก ที่ผมไปจ้างเขาเนี่ยแล้วเกรฟมันได้บัตรแทบจะทุกตามันคุ้มตรงนี้แหละ แล้วก็เกรฟตอนที่ผมไปจ้างเขาลงอ่ะ85 บาท50 รอบ50 รอบมันแค่3ไม่ถึง3 ชั่วโมงด้วยมันเร็วมากแล้วก็ได้ของเยอะมาก ไม่ใช่ได้ของเยอะได้ของคุ้มมากเร็วแล้วคุ้มอ่ะ ผมก็เลยอยากลอง ทำลงดูอ่ะ มาดูกัน ตาย ตายตายเห็นไหมตายแล้ว ไม่ถึงนาทีโอ้โหโคตรคุ้มเราไปลง ไอเนี้ย เราไปลงโรงแรมอยู่ตั้งนาน โอ้โหทำไมเราไม่ทำมาลงเกรฟตั้งแต่แรกวะ <laughs> เออว่ะ เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้โห รู้งี้ผมทำของลงเกมแต่แรกเนี่ย แต่ข้อเสียของเกฟคือมันตายไม่ได้ตายแล้วมันไม่สามารถชุบได้ คือถ้าเรามาลง4ตัวเนี่ยลูกน้องเรา3ตัวจะไม่ได้ของจากเกรฟแต่จะได้ของจากโจ๊กแต่มันก็ยังคุ้มอยู่ดีนะ มันก็ยังคุ้มอยู่ดีนะเพราะมันได้ใบบวกเกือบทุกตา คือถ้ามันได้ใบบวกเกือบทุกตามันก็ไอเนี่ยมันก็ไอนี่แล้วอ่ะนึกออกไหม มันก็คุ้มแล้วอ่ะเพราะใบบวกใบหนึ่งก็แพงกว่าชุดอ่ะแพงกว่าชุด unique อ่ะ เรียบร้อย ได้ไหมไม่ได้อะไรเลย โอเค เดี๋ยวผมขอลองหาของเช่าก่อนว่ามันมีอะไรให้เราเช่าใส่อีกไหม ผมดูว่ามันไม่มีอะไรเช่าแล้ววะ <laughs> มีแต่ไอเนี่ยรองเท้าโลมาเราได้รองเท้าโลมาเช่ามาหนึ่งก็เดี๋ยวรองเท้าโลมาผมอยากเช่าทั้งตัวเลยอ่ะแบบเช่าพวกอ่ะทรงผมเสื้อกางเกงหน้าอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีให้เช่าอ่ะดิ เราก็เอาเท่าที่มีแหละ แล้วก็เซตต่อไปผม plan ว่าจะใส่เป็นบวก10นะฝั่ง DE ผมจะใส่เป็นบวก10ทั้งเซตเลย บวก10อปกติแหละนะ ไปเดี๋ยวเราลองไปลงเกรฟอีกสักรอบดูผมจะยิงแบบ ยิงรัวๆเลยนะเพราะมันจะใช้เวลาสักกี่นาที เมื่อกี้ รวมๆแล้ว ไม่ถึง2นาทีตีไปรอบละ2นาทีแล้วกันถ้าเราลง10รอบก็20นาที แสดงว่าชั่วโมงหนึ่งเราจะลงได้30รอบ เฮ้ยแสดงว่า50รอบก็ไม่ถึง2ชั่วโมงเอ้ย2ชั่วโมงนิดๆใช่ปะเพราะผมเคยจ้างเขาลงแล้วคือมันจะมีบางรอบที่เขาพลาดเว้ยแต่ถ้าไม่พลาดเลยอ่ะ ผมว่า50รอบ 2 ชั่วโมงก็เป็นไปได้นะ โอเคยิงรัวๆครับปึ้ง ปึ้ง มาเราจะยิงรัวๆเพื่อที่จะดูว่า มันสามารถ จบในเวลาที่เร็วที่สุดได้เท่าไหร่แต่ว่า status เรามันก็เท่านี้นะ มันก็ได้เท่าที่เราได้แหละปึ้งแต่ก็เร็วอยู่นะ18 วิเมื่อกี้ช้ากว่านี้นิดหน่อย ใบบวกมีไหม ไม่มีใบบวกไม่เป็นไร เรายิงรัวๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เปิดได้แค่3จอเองอะผมก็คงแต่ผมขายคอม เครื่องที่เอาไว้เปิดตัวไก่ไปแล้วเมื่อกี้เราจบไป40กว่าวิใช่ไหม มาตานี้ จะต้องเร็วกว่า40วิ เร็วกว่าไหม โอ้ เราพลาดไปนิดนึงอ่ะ โอ้เราพลาดตรงเนี้ย <laughs> โอเคละเห็นไหมมันได้ใบบวกทุกตาเลยว่ะผมว่ามันโอเคแล้วล่ะ ผมว่าโอเคแล้วล่ะเดี๋ยวเราต้องทำลงเกรฟสัก100 รอบสักวันหนึ่งอ่ะ ต้องหาเวลามาลงเกรฟ100 รอบสักวันหนึ่งแต่ เดี๋ยวดูก่อนเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าว่างอะลงเกรฟ100 รอบจัดไปยาวๆ แล้ววันอังคารเนี้ย M ขึ้นแล้วด้วยไม่ต้องถึงวันอังคารอะวันเนี้ย M ขึ้นแล้ว M ราคาขึ้นแล้วผมเก็บ M ไว้อยู่ผมพยายามไม่ใช้ M นะแต่เนี่ยก็มาใช้เล่นอยู่เนี่ย หมดไป 3M นะ <laughs> ว่าจะทำของสักหน่อยรู้งี้ซื้อ M เก็บไว้ดีกว่าเอ้ยเราจะเติม SP ทำไมวะ ยิงมัน อันนี้แค่มีของเช่านะ โป้งนี่แต่ของเช่ามันระดับ legend ไง คือมัน <laughs> อภิมหาโคตรของเช่า <laughs> มันระดับ legend หมดเลย ได้อะไร ก็เป็น8 วิลงโจ๊กปกติอยู่แล้ว 7-8 วิ เวลามาตรฐานประเทศไทย อ่ะเดี๋ยวเราลองเอาพวกนี้มาคำนวณดูว่าถ้าเราใส่ของเช่าเนี่ยมันตายยังไงมันก็ตายผมว่าใส่ของเช่า ยังไงบอสโจ๊กก็ตายในทีเดียวคุณดู status ผม โอ้แต่ฮิตเยอะเหมือนกันนะ เราลองไปลงดันแดงไหม แต่ลงดันแดงมันต้องมีตัวไก่ไปล่อตัวหนึ่งมันถึงจะได้ เอ้ยเดี๋ยวเราลองไปลงดันแดงดีกว่า เดี๋ยวคลิปนี้ลองลงแค่เกรฟก็พอโอเคอันนี้ก็ผมก็มารีวิวเซตบวก10เซต status บวก10ที่ไม่ใช่บวก10ประมาณนี้ละกันสำหรับเซตนี้ผมได้มาผมคิดว่าคุ้มนะสำหรับราคาที่ผมได้มานะแล้วผมก็จะเก็บไว้เล่นผมคิดว่าจะเก็บไว้เล่นแล้วก็อาจจะทำมันเป็นบวก10ขึ้นมาเลยก็ได้เพราะว่า มันบวก7แล้วอ่ะมันใส่ใบไม่ต้องบวก10ก็ได้บวกอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะเอาอันทัดใส่เข้าไปอย่างละใบอย่างละใบมันก็น่าจะอแบบ80 90อะไรอย่างงี้อยู่เนาะก็น่าจะพอเล่นไหว แล้วของ DE เราก็ใส่บวก10ทั้งเซตเลย status เราก็น่าจะ 2,000 ขึ้นอ่ะ อยากจะดันให้ถึง 3,000 นะแต่ มันน่าจะลงทุนเยอะ ก็เลยแบบเอาไว้ก่อน ค่อยๆทำไปก่อนแล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของ Channel เราสำหรับนี้ผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะเราไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย